สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
โสมรัศมีมานพยิมค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างครับน้ำหนักผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผ่านค่ะ
เจอกับเงาพระจันทร์ เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมของเรา
ก็ฟิตซ้อมเหมือนทุกครั้งที่ฟิตค่ะ ก็ตั้งใจแล้วก็ซ้อมมาทุกๆครั้งเหมือนที่ต่อยอะค่ะ
อืมอาวุธหลักๆเลยที่เราเตรียมมาพวกนี้ครับที่เรา
ก็ เอ่อเราจะมีตีนซ้ายของเราค่ะเพราะเราก็ถนัดซ้ายอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถนัดเตะด้วย
แข้งซ้ายของเรา
ใช่ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอไหมกับเงาพระจันทร์
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าคนละเวทกันเลยค่ะ
อืม อืม ก็เราปล่อยมาจากร้อยสิบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับมาร้อยสิบแปดนี่มันมันมีปัญหากับเกมการชกอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าด้วยแรงปะทะด้วย แล้วก็เราเพิ่มเวทมาด้วย เราเอ่อไม่เคยลองแบบเวทใหญ่ๆ ลองแรงปะทะใหญ่ๆค่ะ พอมาร้อยสิบแปด
อืม
ปุ๊บ มันก็เห็นต่างเลยว่าน้ำหนักเราก็ต้องควรเพิ่มขึ้นไปตาม
อืม
เวทด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้มันจะมีผลต่อเกมการชกไหมหรือว่าไม่ไม่ไม่มีหรือว่ายังไง
ไม่มีค่ะ เพราะว่าหนูก็ฟิตซ้อมแล้วก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
อืม อาวุธของคู่ต่อสู้เลยเราศึกษาเกมการชกของเขามายังไงบ้างครับ
เขาก็มีตีนซ้ายหน้าแล้วก็ฝีมือด้วยค่ะ
อืม หลักๆเลยแล้วก็เตรียมที่จะเอาแต้มก็คือแข้งซ้าย
ใช่ค่ะ ก็ต่างคนก็ต่างมีฝีมือก็ฝีมือแลกกันนั่นแหละค่ะ
อืมแล้วที่กังวลกดดันเลยคืออาวุธไหนของเขาหรือว่าไม่ได้กังวลกดดันเลย
อืมไม่ได้กังวลค่ะ
ก็เตรียมตัวมาเอาแต้มเหมือนกัน
เตรียมตัวมา
ในมวยรอบนี้เราคาดหวังยังไงบ้างครับกับซีซั่นสองซึ่งซีซั่นแรกนี่เราเป็นแชมป์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ คาดหวังอยากทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็อยากออกมาให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
วันนี้ถ้าชนะเนี่ยพูดถึงว่าโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงเลยสำหรับรอบสี่คนสุดท้าย เราได้มองข้ามช็อตไหมว่าถ้าถ้าเข้ารอบอยากจะเข้าไปที่หนึ่งที่สองหรือว่าอยากจะจะไปเจอใครในรอบรองอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้คาดหวังค่ะ เพราะว่าถึงเรามาจริงๆ เรามาเอ่อต่อซีซั่นสองเราก็อยากโชว์ฝีมือตัวเองว่าเราพร้อมที่จะปะทะกับใครทุกคนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนมวยรอชมเราเพียบเลยจากผลงานปีที่แล้ว แล้วก็ลุ้นด้วยว่าในรุ่นนี้เราจะจะจะแกร่งพอหรือไม่นะเพราะเราปรับขึ้นมาสองเวทเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยแฟนคลับ เอฟ ซี โสมรัศมีที่ให้กำลังใจมาตลอดจนถึงวันนี้ครับน้อง
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจหนูมาตลอดนะคะ ก็ฝากเอ่อติดตามแล้วก็เชียร์หนูไปทุกๆไฟต์นะคะ หนูจะพยายามทำให้เต็มที่ทุกๆไฟต์ค่ะ แพ้ชนะเราไม่รู้นะคะ เพราะเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำเต็มที่ก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ